โอเค สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆนะคะ เช้าของวันที่ 3 มีนาคม 2567 นะคะมาพบกับแนวทางหุ้นมัดรวมของแอดวันนี้นะคะ หุ้นมัดรวมตัวเด่นวันนี้ก็คือ 201356 นะคะ วิ่งรูด 2 กับ 0 จากวินในตารางก็จะมี 2112 1001 3003 2332 5665 แล้วก็ 1331 นะคะ เลขเบิ้ลก็จะมี 0011 นะคะ ส่วนตัวเจาะก็จะมี 2112 1001 แล้วก็ 0330 นะคะ ตัวเจาะลองดูนะ วันนี้แอดจะให้เลขน้อยไปหน่อยนะคะ แต่ก็ลองดูนะ แต่ที่เน้นก็คือเน้นวิ่งรูด 2 กับ 0 นะคะ วันนี้มี 2 มี 0 มี 1 นะคะ 3 ตัวมาเยอะมากเลยนะคะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยทุกคนจ้า